ก็ได้พาไปเที่ยวที่ท่าลาดเนาะ
Like a carcass. Running through the night in love with the darkness. I can never trust a soul 'cause I'm heartless. Bury me alive, I'm cold like the Arctic. Six bars deep, you look like a carcass. When you're upset, your words are the sharpest. But when you're not around, I swear it's the hardest. I sit inside my room without you regardless. I'm running through the night in love with the darkness. These pills aren't really working for me like they used to. If I hurt you like you hurt me, then what would you do? Your mind controlling got me feeling like a voodoo ragdoll rock star, sad boy.
สบายดีพวกเฮาฮิเดย Channel มื้อนี้พวกเฮาก็มื้อนี้เป็นมื้อวันชาติของลาวเนาะซึ่งตรงกับวันที่สองธันวาอ่าทางบริษัทอุตวันยูเนียนเฮือใจดีก็ได้พาไปเที่ยวที่ท่าลาดเนาะนี่รถเมล์เขาจะก็ได้จอดไว้หาเฮาอยู่หั่นละ
Okay.
เดี๋ยวก่อนเฮาต้องได้เช็คความรอความหยังก่อนทาลิปสติกเพื่อความปากมัน นี่ก็เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงสี่สิบสามนะเนาะ เอ่อรถออกเจ็ดโมงสามสิบก็คือว่าคนเลทไปนิดนึงไปมาซึ่งแน่นอนว่าวันชาติเขาต้องมีการเคารพธงชาติเป็นแน่นอน
Yes.
ยืนสงบนิ่งให้แก่คนที่เสียสละชาติเฮาเพื่อปลดปล่อยหนึ่งนาที
A few moments later.
อ่ะพอละรถก็ได้มาฮอดแล้วเนาะเป็นที่เรียบร้อยหลังจากไปเอ่อตาวรถประมาณหนึ่งชั่วโมงไปแล้ว
I'm emotional. Thinking about you, thinking about you, babe. What can we focus on? What we should do? Tell me the truth. 'Cause I don't wanna see you with somebody else. And I've been feeling lonely in this king size bed. I'm trying not to worry.
ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดเที่ยวหางอนแล้วเนาะกำลังสิฮอดหางอนแล้วตอนนี้เราก็ ตอนนี้เราก็มาฮอดท่าลาดเป็นหิมห้อยแล้วเนาะนี่เนาะอันนี้เป็นขั้วท่าลาดเนาะเออเออบ่แม่น <laughs> หางอนหางอนเอ้ยฮอดหางอนเนาะเอ้ยฮอดท่าลาดไม่ตายกันเนาะห้องเฮงบุญคุณฮักเองเนาะงานเห็นบ่เห็นบ่ป่าชาชนปฏิวัติลาว เออเอ้ยเป็นการประสานเสียงที่ว่านุ่มนวลพอสมควรเนาะหางคีซีและคีอีเนาะ เออเออเอา วันให้มองเศร้า ภาคเอ้ยจงเจริญเห็นไหม
ขอเสียงขอเสียง
เขาจะให้คลิปตอนนี้เขาฮอตจุดหมายปลายทางของเขาก็คือท่าลาดหรือว่าเขื่อนไฟฟ้าน้ำงื่มนั่นเองเนาะน้ำงื่มหนึ่งเนาะ
ห้องใส่ วันศาสตร์ที่สองธันวาเนาะครบรอบสี่สิบห้าปีเท่านั้น
สำหรับตอนนี้ขอนอนก่อนบ่ไหวแล้วอยากหลับไป ตอนนี้เขาก็ได้แวะเครื่องห่างเนาะก็ได้พักเข้าห้องน้ำได้นิดนึงก็เข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตาแล้วก็ มีคนเมารถเฮ้ มีคนเมารถเนาะ ขี่มามาฮอดครึ่งชั่วโมงมีคนเมารถเอ้ คือคืนพอสมควรเนาะ การห้องเฮก็ได้ห้องสองคนเนาะ ตอนนี้เขาก็กำลังสิไปขึ้นรถต่อเนาะ หลังจากขี่เข้าห้องน้ำเหี่ยวขี้เป็นทีมห้วยแล้วปวดขี้เก็บบ่ไว้ <laughs> เป็นอะไรหัวหน้าคือคืนพอสมควรบ่มื้อนี้
อ๋อก็ม่วนหลายมื้อนี้นะ
เออหมดไล่พอสมควรเนาะ
มื้อมื้อพิเศษเด้
มื้อพิเศษเนาะ
อ่าเป็นมื้อสำคัญของประเทศชาติเรานะ
เอ อการปลดปล่อยมาประมาณจักปีแล้ว
อ่าเดี๋ยวนี้ก็สี่สิบห้าปีแล้ว
อู้ต้องมือชนเชยเด้ ห้องเหตุซาละบ่ห้องเหตุซาละบ่
ห้องแล้วห้องแล้ว
ห้องใหม่ห้องใหม่
ห้องห้องห้องไหม้บ่ได้แล้ว
ยืนเคารพธงชาติใหม่เฮ้ย
บ่ได้แล้วกลายเป็นม่วงแล้ว
กายเพชรมุ่งนะ เคารพธงชาติแล้ววะเคารพแล้วติ เคารพธงชาติแล้วติเคารพธงชาติแล้ววะ
เรื่อง
เออเคารพต้องได้ห้องแห่งชาติ เออ เอาไปไหลบ่ฮู้อ่ะ
ขอไป
นี่เฮาก็มาฮอดเป็นทีมฮอยแล้วเนาะ
ระดมไอ้น้องไประดมแล้วตั้งบอลถ่ายรูปงามเก็บรีวิวหลายๆเพื่อไว้เลย
เฮาก็ได้มาฮอดเขื่อนไฟฟ้าน้ำตกแล้ว นี่ เฮ้ยมาฮอดจริงเลยเฮ้ย ในเมื่อเฮามาฮอดเขื่อนไฟฟ้าน้ำตกลาว หนึ่งเขื่อนเขื่อนไฟฟ้าน้ำตกเขื่อนไฟฟ้ายังก็ เขื่อนไฟฟ้าน้ำตกเออเฮาก็ ต้องห้าวหันนิดนึงในการ ลบหายผมไม่เข้าเจ้าเพราะว่าเขาเป็นมือกลองของอ่าบริษัทก็เลยได้ไปหายผมไม่เข้าเจ้าบ่มีเวลาได้มาอัดคลิปแบบนี้เป็นประจำ <laughs> เดี๋ยวเขาจะเอิญแล้วเอิญไปหายผมปวดนิ้วก็ปวด โอเค ตอนนี้เขาก็ หลังจากหายโฮมยามอยก็ได้กลับไปรถเพื่อเดินทางต่อไปขี่เรือที่พุ่นทะเลลาวพุ่น ที่ขี่เรือยอชเป็นครั้งแรกในชีวิต คือว่าคุ้มพอสมควรเนาะกับงานฟรีครั้งนี้บ่มาบ่ได้แล้วไปโอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นรถ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่เฮียแล้วเออขึ้นมาเหือกำลังจะย่างไปแล้วกำลังย่างขึ้นไปเหืออ้าวไม่ได้หายหูแบบนั้นลงหูแบบนั้นว่าหายหูนะ <laughs> ระวังนะมือกล้องตกน้ำระเบียดนะอ่ะเดี๋ยวเราก็ได้ขึ้นมาเหียกันเลยเนาะทุกคนจงระวังเฮ้ยคนนี้สิขาขับเหือนี่อู้มีเบียร์เต็มเลยมีเบียร์เต็มเลยมีทั้งหมดจักลังนับหนึ่งสองสามโอ้หลายลังมีเมาเว้ยมื้อนี้มีเมามาก็นี่จะเป็นบอลที่กัปตันเหือหาไปหาเข้าไปเนาะอันนี้เป็นยังนี่เบรกคันเร่งเนาะมีไล่แนวเขาบ่ฮู้เขาบ่จับ <laughs> เขาบ่จับเดี๋ยวเขามาเบิ่งที่ดีกว่าที่เขาจะจะมีอาหารไว้ให้เฮาเรียบร้อยแล้วเนาะมีหังเชื้อสุชีพเออเสื้อชูชีพสำหรับคนที่ลอยน้ำบ่เป็นเนาะสำหรับคนที่ลอยน้ำเป็นก็บ่ต้องใส่ก็ได้มีหังกล้วยมากกล้วยมากล้วยยังเขาเอิ้นมากล้วยยัง
กล้วยน้ำ
มากล้วยน้ำมะเขืออู้ได้เหนียวเหนียวกินได้อันเดี๋ยวนั่งโต๊ะเดียวกับผู้สาวเลยอือเดี๋ยวไปให้น้ำเออเอาไปให้ฮุบบิวกันเดี๋ยวขึ้นไปเถอะกันเลย
Okay.
เอามาเล็กเอาเล็กเอากล้องมาเล็กเอากล้องมา
ว้าวว้าวไอ้จิโอ้สุดยอด
เอากล้องมาเล็ก
ทะเลลาวมาครั้งเล็กน้ำใสสุดยอดคือว่าเป็นความรู้สึกที่ว่าได้ซื้ออากาศบริสุทธิ์เออเป็นได้ถ้าคนมักก็อยากมาชื่นชมก็มาได้เนาะที่บ้านท่าลาดบ้านท่าลาดมาจากเขื่อนไฟฟ้าน้ำงื่มเนาะ
Okay.
น้ำเงินหนึ่งสามารถมาได้เนาะงามพอทุกวันแต่เดี๋ยวนี้เขาขอเวลาไปชมวิวกันก่อนไปมาแล้วเนาะคือว่าเป็นภาพที่ประทับใจได้เนาะบ่เคยมาเห็นทะเลลาวจักเทื่อก็ถือว่าโอเคอยู่คือว่าผ่านเลยแหละผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะให้สิบเต็มสิบเลยสำหรับทะเลลาวนี้เป็นน้ำที่เชี่ยวแล้วก็น้ำแบบว่ามันใสกลิ้งเลยยักโดดเข้าไปอาบเลยเดี๋ยวนี้ยักโดดไปอาบเลยเดี๋ยวนี้
เออไป
เป็นไงไอ้เรา
โอ้ม่วนหลายเอ้ย
ความรู้สึกเป็นอะไร
โอ้ม่วนหลายมื้อนี้
อ่าบ่ได้เปิดไมค์ความว่า
ฮิเดีย Channel เหรอ โอเคเลยบ่
เออเออ
โอ้มันฮิฮิเดีย Channel
ฮิเดอร์ Channel เลยนี่ฮิเดอร์ Channel และหอกกำลังอยู่ในรายการฮิเดอร์ Channel พาหัวเนาะ ตอนนี้เราก็ได้เวลาไปกินข้าวเนาะ กินข้าวเที่ยงตอนนี้ก็ประมาณเวลาจักโมงวะ เจ็ดโมงครึ่งเนาะ นั่งโต๊ะได้เหรอ นั่งโต๊ะได้ เบิ่งเฮามาเบิ่งอาหารยังมีหยังเด้ อาหารมื้อนี้มีหลายอย่าง อู้ ขอสัมภาษณ์แด่ ขอสัมภาษณ์แด่
เจ้าได้เจ้า
มีความรู้สึกว่า
มีความรู้สึกแนวใดที่ได้มา
ตื่นเต้นหลายเด้อแบบบ่บ่บ่สร้างสิเว้าเลยนะโตดู
ไอ้น้องกินยังเบิก
สำหรับมื้อนี้ก็รู้สึกดีใจหลายเนาะต้องขอขอบใจทางทีมงานโอโตวันที่ว่ามีความสามัคคีร่วมใจกันที่เฮ็ดให้มีบรรยากาศที่อบอุ่นในมื้อนี้เกิดขึ้นเนาะโดยเจ้า
อืม อ่าฮะอ่าฮะ เขื่อนไฟฟ้านี้จะเขื่อนแล้วหรือว่ามาครั้งแรก
อุ้ยมาหลายเทื่อแล้วก่อนหน้านี้ก็มากับหลายๆคนก็
มาหลายเทื่อแล้ว อ๋อฮะ
แยกๆกันไปเออพิเศษแต่ว่ามื้อนี้รู้สึกอบอุ่นหลายมาแบบ
อ่าฮะ อ่าฮะ โอเคโอเค
เป็นทีมงานหลายๆคนน่ะนะมาแบบเป็นบริษัทเลย
เอ้ยไหลดิเอ้ยไหลมาจะเขื่อนแล้ว
สองเทื่อ
สองเทื่อสองเทื่อเพื่อนนี้
แต่เทื่อนี้พิเศษสุดพิเศษสุดม่วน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 ตั้งแต่ขึ้นรถจนฮอดอันลงรถพุ่นแหละ
เออม่วนแท้จำใหม่ผู้เดียวเนาะม่วนแท้ เราก็มากินข้าวกันเลยเนาะ หลังจากที่เรากินข้าวกินน้ำอิ่มท้องแห้งม่วนซื่นกันแคมห้อยเราก็ได้มาจอดอยู่ที่เกาะเกาะหนึ่งซึ่งเป็นเกาะที่เขาเจ้าว่าค่ายเครื่องหัตถกรรมไล่พอสมควรเนาะซึ่งเป็นชาวบ้านที่เขาเจ้ามาเฮ็ดอยู่นี่เนาะเฮ็ด เครื่องต่างๆเฮ็ดผลิตเครื่องต่างๆเพื่อมาจำหน่ายให้ผู้ที่มาท่องเที่ยวในเขื่อนไฟฟ้าน้ำงื่ม เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยว่ามีหยังเด้ เฮ้ยอันนี้มีแขนน้อยเป่าได้ไหมบ่วะ เป่าบ่ได้ <laughs> ตัวนี้เป่าบ่ได้ มีโอ้มีหาเขาหาเขาน้อยหาเขาใหญ่ มีใส่เขาเอิ้นมายังนี่ อันนี้เขาเอิ้นว่าคล้องเนาะ
Yes.
แล้วก็มีกระเป๋าโอ้งามไล่งามไล่ งามไล่เดี๋ยวพร้อมได้ก่อนเออ โอ้ มีหลายอย่างให้เราเบิ่งนี่ มันมีแอปเข้า แอปเข้าโคตรงามเลย แอปเข้าโคตรงามเลย โอ้แล้วก็มีปลามีมีแนวกินให้เราซื้อพร้อมเนาะมีปลาส้มมีส้มปลาก็มีปลาแห้งเนาะมีส้มพร้อมดิ เพราะว่า ส้มปลาตัว ตัวนี้เขาเอิ้นมายังไง คุยตัวนี้เขาเอิ้นว่าคุยเนาะ เป่าได้เหรอ เฮ้ยเป่าได้แฮะ ของแท้ของแท้ ตัวนี้เป่าได้เป่าได้ เป่าเข้าบ่ให้ดูด จะได้อันหนึ่งหมู่มานำเนาะวันนี้เฮาม่วนผู้เดียวอันนี้มีแอปเข้าน้อยของโฮมแล้วก็มีแคน แคนที่เป็นเครื่องเสียงประจำชาติลาวของเรานั่นเองเนาะ อันนี้ไม่ยังอ่ะอันนี้เป็นไม้ห้าวเนาะหูงามอีหลี <laughs> ไม่ตะคดไม่ตะคดเคยเพิ่งว่านั่งไม่ตะคดนะ อันนี้ไม่พญานาคไม่ตะตะคดพญานาคยังดีอยู่เลยนี่ นี่ก็อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังก็เขาซุ่มเนาะซุ่มง่วมเอาป่าเขาเอิ้นว่าหยังวะเนี่ยได้เกาะซุ่มง่วมเอาป่า เออซุ่มซุ่ม งามแล้วก็มีกาตาเนาะกาตา เนาะไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งฟังนั่นดีกว่า มีหาเขาสิ่งน้อยๆก็มีม่วงให้เราเบิ่งอีกเนาะมีหลายอย่างให้เราเบิ่งก็มีตะกร้อให้เราเบิ่งอีกเนาะตัวนี้เป็นตะกร้อโซ่เอาไว้โซ่เนาะงาม มีกระเป๋ามีหยังคือกันเพิ่นเลย เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้มาก็เจอจะเจอจะเห็นเหือหลายๆลำนำกัน ก็จะจะมาเบิ่งเครื่องคือกันเนาะ ไป ย่างเรา เป็นเหือสาวท่องเที่ยวที่งามพอสมควร ไปนี่มันก็กว้างพอสมควรเนาะ บานทะเลแท้เลยแหละ อ่ะเดี๋ยวเราก็ชมวิวก่อนเนาะก็ให้มือกล้องชมวิวก่อนสำหรับตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งโมงหนึ่งโมงสิบสองแล้วเนาะ ก็ เอ่อยังอยู่บนเหืออยู่คือเก่าเนาะขี่เหือคือเก่าก็บ่ได้เลาะไปใส่ก็รอถ่ายรูปลิ้น ผู้สาวรอถ่ายรูปแม่ <laughs> ก็บ่มีหยังหลายเนาะมื้อนี้เราก็มาเลาะแล้วก็ถ่ายรูปลิ้นทะเลลาวก็มีบอนถ่ายรูปงามๆหลายบอน ก็มาฮอดภูเขาควายแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ ก็มีหน้าผายังให้เราถ่ายถ่ายพอสมควร เอาเดี๋ยวนี้เราก็ขึ้นมาเบิ่งอยู่เฮิงเหือแล้วเนาะเฮิงอ่าดาดฟ้าของเหือเนาะอ่าอยู่ผิวพัดมีหงดาวสะบัดเป็นน้ำที่กว้างแห่งหนึ่งเลยเนาะกว้างกว้างไร่เนาะกว้างไร่อ่าสำหรับคนใดที่ เคยมาแล้วก็สามารถคอมเมนต์ให้เราเบิ่งได้เนาะว่า มันมีความรู้สึกแนวใดแต่ข้าเจ้าก็บ่สามารถบอกได้ว่า มันดีเนาะคือว่าดีต่อใจเลยเนาะคือว่าดนๆได้มาครั้งหนึงก็คือว่าโอเคเลยเนาะสำหรับบริษัทพามานี่เนาะตอนนี้เราก็ฮอดโรงแรมห้าดาวเป็นทีมฮอดแล้วเนาะทุกคนเนาะ
Okay.
เป็นโรงแรมที่งามแล้วก็ห้างก็สร้างใหม่ขึ้นมาเนาะ พูน เบิ่งไกลๆคือกับวัดเนาะ เอออันนี้ไม่ยังมัน มันมีมันจะมีอันพระเหลืองอยู่เนาะเหลืองเหลืองอยู่เห็นบ่ อ่ะพระเหลืองอยู่แล้วก็อยู่นำน้ำเนาะเขาเจ้าจะ มาตั้งไว้นี้เนาะแต่บ่ฮู้ว่าเขาจะตั้งไว้หยัง เดี๋ยวเขาจะมาลงมาหยุดอยู่โรงแรมห้าดาวแล้วก็จะไปต่ออีกเนาะแล้วก็ประมาณสี่โมงก็กลับบริษัทเนาะหรือว่ากลับบ้านของเราเองเนาะ แล้วเขาจะก็จะมีเขาจะสร้างอยู่ข้างบนอีกบนหนึ่งเนาะเบิ่งไงเห็นบ่ มันจะมีบอลสร้างอีกบนหนึ่งอยู่เออเขาจะสร้างผ่อนเลี้ยวเขาเขาเจ้ากำลังสร้างขนาดวันชาติเขาเจ้าก็ยังบ่หยุดสร้างเนาะเพื่องามแต่บ่ฮู้ว่าราคา <laughs> คืนหนึ่งจะราคาเท่าใดเนาะเดี๋ยวเราลงไปลุ่มกันเลยไป ลงไปลุ่มกันเลย
ฮอตคาสิโนอายแล้วตัวนี่ เอาไปไปลงไหนลงไหนฮอตคาสิโน
ไปไปไป เดี๋ยวเราลงไปเบิ่งอยู่ลุ่มกันดีกว่าเนาะเพราะว่าเขาเจ้าสิจดให้หมดจัก เข้ามาหม้อแล้วแห้งงามเลยทุกคน เขาเจ้าห้าก็สร้างแล้ว แต่บ่ฮู้ว่าสิสร้างตอนใดได้ยินเขาเจ้าว่าประมาณสองสามปีสร้าง อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ฮู้ให้เบิ่งเนาะ อ่ะเขาก็มาฮอดฟังไปที่เรียบร้อยแล้วหลังจากว่าเดินทางไปประมาณสี่ชั่วโมงหลังจากเดินทางไปประมาณสี่ชั่วโมงเขาก็มาฮอดฟังเป็นที่เรียบร้อยจากนั้นเขาต้องเช็คคนว่ามีคนที่คนที่คาดหายไปจากนี้บ่คนครบบ่ <laughs> หลังจากกินเบียร์แล้ว
คนครบคนคนคนครบ
คนครบ
พนักงานเขาบ่มีไผสูญหาย
อ่าก็จบไปแล้วเนาะสำหรับคลิปภายในมื้อนี้เนาะการไปท่องเที่ยวที่ท่าลาดเอ่อเขื่อนไฟฟ้าน้ำงื่มหนึ่งเนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดกดแหล่ให้พวกเราได้เออกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราได้เนาะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และติดตามทาง YouTube Channel พร้อมกับกดไลค์กดติดตามเพจอ่าฮิเดอร์ Channel ของเราได้เนาะสำหรับมื้อนี้พวกเราขอลาไปโรงเรียนก่อนเนาะบ่ไหวแล้วอยากไปโรงเรียนแล้วเนาะอ่ะบ๊ายบาย